สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็อยากจะพาทุกคนเนี่ยออกมาสัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงามและบรรยากาศที่แสนอบอุ่นครับ สำหรับทริปนี้นะครับก็พิเศษหน่อย เพราะผมมากับครอบครัวและก็หลานๆครับ ก็อยากให้เด็กๆเนี่ยได้มีที่วิ่งเล่น ได้เรียนรู้ธรรมชาติใกล้ตัว และได้ยินเสียงน้ำไหลแทนโทรศัพท์มือถือสักวันครับ สวนผึ้งเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับคนรักธรรมชาติอยู่แล้วครับ การเดินทางเนี่ยก็ง่ายมาก ขับรถจากกรุงเทพเนี่ยก็ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ถึงครับ แค่เห็นวิวสองข้างทางเนี่ยก็เริ่มทำให้ผมรู้สึกว่าเราเนี่ยกำลังเข้าสู่อ้อมกอดของธรรมชาติครับ พอมาถึงสวนชอชนาภาเนี่ยสิ่งแรกที่สัมผัสได้เนี่ยก็คือความร่มรื่นต้นไม้ใหญ่เขียวขจีเต็มไปหมดครับ อากาศสดชื่นมากๆลานกางเต็นท์ที่นี่เนี่ยก็จะแบ่งเป็นหลายโซนครับ มีทั้งโซนสนามหญ้าที่กว้างแล้วก็โปร่ง กับโซนริมน้ำเนี่ยที่ใครๆก็ตกหลุมรัก เพราะนอกจากจะได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ตลอดเวลาแล้วเนี่ยยังได้เห็นวิวสวยๆของลำธารที่ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้อีกด้วยครับ ช่วงบ่ายๆนะเราก็ปล่อยให้เด็กๆเล่นน้ำกัน หัวเราะกันไม่หยุด เสียงหัวเราะของเด็กๆเนี่ยผสมกับเสียงน้ำไหล เสียงนกร้องทำให้ทั้งลานเนี่ยเหมือนมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกเท่าตัวครับ เกาะกลางน้ำที่นี่เนี่ยก็เป็นจุดเด่นจริงๆครับ รอบๆเป็นลำธารน้ำใสสะอาด น้ำก็ไม่ลึกมากนะครับ เด็กๆก็ลงมาเล่นน้ำกันอย่างปลอดภัย แถมมีสะพานไม้เล็กๆให้เดินข้ามครับ และสิ่งที่ผมชอบเป็นพิเศษเนี่ยก็คือชิงช้ากลางลำธารครับ ก็นั่งไกวเบาๆ แหงนมองต้นไม้มันก็เป็นความสุขง่ายๆที่หาไม่ได้จากในเมืองครับ แกเล่นดิ เดี๋ยวระวังนะ <laughs> น้ำลึกตรงนี้ โดด <laughs>
ไม่ลงจ้ะ ขอลนเลยแล้วกัน
โอ้ยลึกเว้ย พอตกบ่ายเนี่ยพวกเราก็มาทำอาหารกันครับสำหรับเมนูวันนี้เนี่ยก็ง่ายๆ แต่อร่อยสุดใจอย่างเช่นผัดกะเพรา น้ำพริกไข่เจียวหมูทอดแล้วก็ลูกชิ้นทอดกลิ่นหอมๆที่ลอยไปทั่วกลางลานกางเต็นท์ครับก็นั่งกินไปมองวิวไปมันทำให้รู้สึกถึงคุณค่าของช่วงเวลานี้ที่ได้ใช้กับคนที่เรารักครับ ไป ลุย ดูโคตรสวยเลยครับนี่ เป็นไง วิวสวย ท่ามกลางเสียงจิ้งหรีดและสายน้ำที่ขับกล่อมอยู่รอบๆเต็นท์ทำให้ผมตระหนักได้ว่าความสุขที่แท้จริงเนี่ยอยู่ไม่ไกลเลยครับ เพียงแค่มุมเล็กๆของธรรมชาติที่เราได้หยุดพักหายใจลึกๆ และได้ใช้เวลาร่วมกับครอบครัว หากเพื่อนๆนะครับกำลังมองหาสถานที่ที่มอบทั้งความสงบความอบอุ่น และรอยยิ้มของครอบครัวที่คุณรัก สวนชอชนาภา River ที่สวนผึ้งแห่งนี้คือคำตอบที่ผมอยากบอกต่อครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมพาทุกคนเนี่ยไปพบกับสถานที่สวยๆอีกนะครับแล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งหน้าครับสวัสดีครับ